สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Legendary Machine ช่องที่รวมสุดยอดเครื่องจักรหนักแห่งพลังและความแม่นยำวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถเกรดเดอร์ Caterpillar รุ่นปี2026เครื่องจักรที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองงานก่อสร้างถนนงานปรับระดับพื้นที่และงานเกรดละเอียดอย่างแท้จริง Caterpillar ได้พัฒนาและปรับปรุงรายละเอียดแทบทุกจุดสำหรับปี2026โดยเน้นไปที่ความทนทานประสิทธิภาพและการควบคุมของผู้ใช้งานซึ่งสามารถสัมผัสดได้ตั้งแต่แรกเห็น ภายนอกของรถเกรดเดอร์แคทเธอร์พิลาปี2026ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและทันสมัยยิ่งขึ้นโครงสร้างหลักผลิตจากเหล็กกำลังสูงออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนักต่อเนื่องในระยะยาวชุดใบมีดหรือหมอกบอร์ดได้รับการเสริมความแข็งแรงช่วยให้การเกลดพื้นผิวราบเรียบและยืดอายุการใช้งานระบบวงแหวนและชุดขับใบมีดถูกป้องกันอย่างมิดชิดมากขึ้นลดการสึกหรอและลดเวลาการบำรุงรักษาในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ระบบไฮดรอลิกถูกจัดวางใหม่เพื่อป้องกันเศษหินและสิ่งสกรปรกพร้อมทั้งช่วยให้การเข้าถึงเพื่อซ่อมบำรุงทำได้ง่ายขึ้นเพลาหน้าและจุดอ์ติคูลเลชันถูกออกแบบให้กระจายน้ำหนักได้ดีขึ้นทำให้เลี้ยวแคบและทรงตัวได้มั่นคงบนพื้นที่ครัขระไฟส่องสว่างแบบเลดช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการทำงานกลางคืนและรูปลักษณ์โดยรวมสะท้อนความเป็นเครื่องจักรระดับมืออาชีพที่ทั้งแข็งแรงและดูทันสมัย ด้านสมรรถนะถือเป็นจุดเด่นสำคัญของรถเกรดเดอร์แคทเธอร์พินลาปี2026เครื่องยนต์ดีเซลแคดร่นใหม่ผ่านมาตรฐานไอเสียล่าสุดให้กำลังที่ต่อเนื่องและทรงพลังพร้อมประหยัดน้ำมันมากขึ้นระบบส่งกำลังได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลและถ่ายทอดแรงบิดได้เหมาะสมกับทุกลักษณะงานไม่ว่าจะเป็นการตัดดินแข็งหรือการเกรดงานละเอียดเครื่องตอบสนองได้อย่างมั่นใจระบบไฮดรอลิกมีความรวดเร็วและแม่นยำช่วยให้ควบคุมใบมีดได้อย่างละเอียด ลดจำนวนรอบการทำงานและเพิ่มคุณภาพของผลงานเทคโนโลยีช่วยควบคุมงานเช่นระบบเกรดอัตโนมัติและ GPS ช่วยลดความผิดพลาดและเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมการยึดเกาะและสมดุลของตัวรถทำได้ดีเยี่ยมแม้ทำงานบนทางลาดหรือพื้นผิวหลวมระบบระบายความร้อนถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงรองรับการทำงานหนักต่อเนื่องตลอดทั้งวันภายในห้องโดยสารแคทเธอริพิล่ายังคงเน้นความเรียบง่ายและใช้งานได้จริงบ่อนั่งสามารถปรับได้หลากหลาย รองรับสรีระช่วยลดความเมอยล้าในชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานทัศนวิสัยรอบด้านยอดเยี่ยมมองเห็นใบมีดและหล่อหน้าได้ชัดเจนแผงควบคุมและจอยสติ๊กออกแบบให้ใช้งานง่ายตอบสนองแม่นยำหน้าจอแสดงผลให้ข้อมูลเครื่องยนต์ระบบต่างๆและการแจ้งเตือนอย่างชัดเจนระบบปรับอากาศทำงานเงียบและมีประสิทธิภาพพร้อมการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารเงียบและช่วยให้ผู้ควบคุมมีสมาธิมากขึ้น โดยรวมแล้วรถเกรดเดอร์แคทเธอริ l ลาปี2026คือการพัฒนาที่ต่อยอดจากความสําเร็จเดิมด้วยโครงสร้างภายนอกที่แข็งแกร่งสมรรถนะการทํางานที่ทรงพลังและประหยัดและห้องโดยสารที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริงแคทเธอริ l ลายังคงพิสูจน์ความเป็นผู้นําด้านเครื่องจักรกลหนักได้อย่างชัดเจนขอบคุณที่รับชม Legendary Machine และอย่าลืมติดตามเครื่องจักรระดับตำนานเพิ่มเติมในตอนต่อไป